ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะวันนี้กบจะมาชวนเพื่อนๆทำไข่ดองน้ำปลานะคะ มาทำไข่ดองน้ำปลากันค่ะเพื่อนๆก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งครึ่งก้อนนะคะเพื่อนๆน้ำปลาน้ำเปล่านะคะแล้วก็จะมีพริก กระเทียมนะคะแล้วก็จะมีไข่กบจะดองห้าฟองนะคะมาค่ะเพื่อนๆเรามาทำน้ำดองกันก่อนนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆกบก็จะเอาน้ำลงไป น้ำปลาลงไป น้ำตาลอาจจะมีควันขึ้นมาหน่อยนะคะเพราะว่าเวลากบทำอาหารน่ะ น้ำมันมันกระเด็นลงเตานะคะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ กบก็จะละลายน้ำตาลนะคะเพื่อนๆละลายน้ำตาลน้ำปลานี่แหละ ละลายน้ำตาลเขานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนๆตอนที่เขาละลายแล้วเนาะ เพื่อนๆคะตอนนี้กบละลายน้ำตาล หมดแล้วนะคะแล้วกบก็จะรอให้เขาเย็นนะคะ นี่คือน้ำ คือที่กบละลายได้ประมาณนี้เดี๋ยวรอให้เขาเย็นนะคะเพื่อนๆเรามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อนๆคะนี่คือน้ำที่เราทำนะคะน้ำดองของเรานะคะ เย็นตัวแล้วนะคะมาค่ะเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลย กบจะพักไว้ เรามาแยก
มาค่ะเพื่อนๆ เขามีอันนั้นหน่อยนึงขาวๆเนี่ย ทำได้แค่นี้นะคะ กบแยกได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆพยายามเอาไข่ให้มันน้อยที่สุด นี่เอามาใส่ ชุบ มันมีไข่ตรงนี้นิดนึงอะไข่ขาวอะ เออ จิกเขาหน่อยกลัวไข่แตกไม่ใช่อะไรอะหนูอะ พยายามจะเอาไข่ อันนี้ออก อ่ะออกไม่ได้นะไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆ โอ้ ฟองนี้กบ เป็นหนึ่งที่เรามีฝั่งนี้ก็ได้เปลี่ยนมุมกล้องนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเขามีไข่ตรงนี้เห็นไหม ผมก็พยายามที่จะผมอาจจะไม่ชำนาญเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่ก็พยายามที่จะทำให้ออกมา น่ากิน แบบนี้กบอาจจะมองไม่เห็นไหม จิกไข่ไม่ออกนะ เหมือนก็มีเยื่อๆตรงนี้กลัวไม่อร่อยอ่ะเกี่ยวไหมอ่ะ กบจะพยายามเดี๋ยวกบจะพยายามเอาออกนะแต่ตอนนี้ไม่สามารถจริงๆ คือกบไม่ได้กบไม่สามารถที่จะเห็นไหมมันมีเยื่อทุกอันเลยกบไม่สามารถที่จะแบบว่า โอ้ลูกนี้สวยจัง กบกบว่าเขากบไม่สามารถเอาเยื่อออกได้อะบาง ก็ตัดตัดตัด ชุบ ได้สามฟองแล้วสู้ๆกบตอกไข่ไม่ครึ่งเลยอ่ะเพื่อนๆใจร้ายใช่ไหม แล้วสามีกบก็จะมีคำถามว่าที่รักแล้วไข่ขาวที่เราจะทำอะไรแน่นอนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีความคิดว่าจะทำยังไงกับไข่ขาวชุบ สี่ฟองแล้วนะคะ ฟองที่ห้า ไข่ของกบฟองเล็กกบเอาเบอร์เล็กมา กลัวจริงๆนะเพื่อนๆกว่าจะได้ ชุบ แล้วกบจะลองจัดการเอาเยื่อของเขาออกก่อนนะคะเพื่อนๆ
เราก็จะเอาน้ำ ดองไข่ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ กบกลัวว่าถ้ากบตักแล้วอะ เขาจะ ทำให้ไข่แตกไหมอะกบก็เลย อันนี้ตอนนี้กบทำตอนกลางคืนนะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราเราค่อยมา มาดูกันนะคะเพื่อนๆ ใส่หมดเลยไหมเนาะ ใส่แค่นี้ก็พอเอาให้มันท่วมๆไข่ อะไร <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยที่รักเธอนะกลืนน้ำลายกลึกๆนี่แล้วกบก็จะเอา พริกกับกระเทียมนะคะเพื่อนๆผสมกัน แบบนี้ แล้วก็ ใส่ กลัวแบบว่ากระเทียมไปจิกไข่แตก กลัวไปโดนเนื้อเนื้อไข่ยิ่งแบบบอบบาง โอเค โอเค แล้วเราก็ จะได้ เราก็จะปิดฝาไว้นะคะเพื่อนๆแช่ในตู้เย็นไว้หนึ่งคืนเนาะ น่ากินอ่ะ เราไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน แล้วเราก็ค่อยมา จะเอาปิดฝาไว้แล้วกบก็จะไปแช่ในตู้เย็นคืนนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะเพื่อนๆไข่ดองน้ำปลาของกบแท่น โอ้แล้วกบก็จะ ชิมให้เพื่อนๆฟังนะปกติกบจะไม่กินนะอันนี้กบจะให้สามีกินแต่วันนี้กบจะกินให้เพื่อนๆ อ่า เอาฟองนี้ก็แล้วกัน นี่ ปกติกบจะไม่กินนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าโอ้ sorry ค่ะ แต่วันนี้กบจะ มานี่ทีละ อืม กบจะจะกินแบบจะกินแบบไม่ใส่ นี่คือพริกน้ำปลานะคะเพื่อนๆที่กบเตรียมมานะ แล้วกบจะจะกินแบบ กินแบบชิมแบบ ที่เราไม่ต้องถ่ายหน้าหนูนะ แค่จะบอกเพื่อนๆเฉยๆจะกินแบบข้าวเฉยๆก่อนนะคะเพื่อนๆ มันมันมันนะคะเพื่อนๆ ไม่คาวเลย ไม่มีความคาวอะไรเลย แล้วก็มันมันอร่อยดีแล้วกบจะ ใส่น้ำจิ้มนะพริกน้ำปลา มันมันมันอ่ะเพื่อนๆกบก็ มันเยิ้มมากเหมือนไข่อ่ะ ถ้าคิดไปคิดมาก็คล้ายๆไข่ ไข่ที่เราต้มแล้วไม่สุกอ่ะไข่ไข่มะ ไข่ยางมะตูมอ่ะเพื่อนๆ อืม แต่ใส่น้ำพริกน้ำปลาเนี่ยอร่อยกว่าแล้วก็ อร่อยกว่าอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะนี่กบจะให้สามีกบกินปกติกบจะไม่ค่อยกินอาหารที่ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ อ่า เป็นยังไงคะเพื่อนๆ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าผ่านนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่กบดองรสชาติเป๊ะนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันขอบคุณมิตรภาพดีๆและ การสนับสนุน ขอโทษค่ะกบพูดแล้วก็ยังไม่ได้ดื่มน้ำขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพนะคะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนค่ะ อันนี้สามีกบกินนะ
คน
แถมให้อันนี้แถมให้
คนที่เวอร์วังกำลังกายก็กินแบบนี้ อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
แล้ว ลองลองลองตักอีกอีกลูกนึงแล้วก็ใส่น้ำจิ้ม
อืม มีอันนี้กินกับน้ำจิ้มนิดหน่อยก็โอเคนะนี่
เหรออันนั้นมันมีน้ำจิ้มเหรอ
อืม
ที่เราว่าโอเคไหม
อืมคนที่ออกกำลังเวอร์วังกำลังกายก็กินแบบนี้นี่
ยังต้อง อุ้ย เหมือนไข่ปูเลยอ่ะ มันเหมือนไข่ปู เป็นไงที่รัก
อือฮึ
ที่รักไม่ลองเอาน้ำเอาน้ำพริกน้ำปลาใส่ กลัวเค็มใช่ไหม
อืม
แบบนี้ดีกว่าเหรอ อ้าวทำไมที่รักชอบแบบนี้ดีกว่า สามีกบชอบแบบนี้มากกว่านะคะเพื่อนๆแบบไม่ไม่ไม่ต้องใส่ แบบไม่ต้องใส่อ่ะน้ำปลานะ แต่กบเนี่ยไม่ได้เลย กบรู้สึกว่า แต่กบคิดว่าถ้าเราใส่น้ำปลา